โอ้โห สรุปมา ตารางเงินเข้าเดือนตุลาคม สองห้าหกสาม นี้นะครับผม ห้า รายการที่กดเงินสดได้ ทันข่าวทันเหตุการณ์กดติดตามทั้ง Facebook และ YouTube ข่าว สามทีวี เอาไว้เลย สาม รายการรูดซื้อสินค้ากระจายนะครับผม มีหลายมาตรการหลายโครงการนะครับ รวมในนี้แล้ว แล้วก็สรุปมาในคลิปนี้แล้วนะครับผม ข่าว สามทีวี ขอสวัสดีพ่อแม่พี่น้องอย่างเป็นทางการอีกครั้งนะครับผมก็ขอสวัสดีนะครับผมที่ได้มาพบเจอกันในวันนี้นะครับ วันนี้เราก็มา อธิบายนะครับ แล้วก็สรุปตารางต่างๆ เกี่ยวกับเงินเข้านะครับ แล้วก็มีบางรายการที่ยังไม่เข้านะครับ ตอนเนี้ยไม่ว่าจะเป็นเงินซื้อสินค้า อุปโภคบริโภค เงินช่วยเหลือนะครับ รูดซื้อของอะไรต่างๆนานาเนี่ยหลายโครงการนะครับ เราได้สรุปไว้ในคลิปนี้นะครับผมก็จะมีทั้ง กดเงินสดได้ แล้วก็รูดซื้อสินค้าได้นะครับ หลักๆ แล้วกดเงินสดได้เนี่ยผมเอาเอามาแต่หัวข้อหลักๆนะก็คือมี ห้า รายการนะครับผมแล้วก็ สาม รายการที่รูดซื้อสินค้าได้นะครับ ที่จริงมันก็มีเยอะกว่านี้แหละ แต่มันยิบย่อยนะครับ ผมไม่มั่นใจก็เลยไม่หยิบยกมานะครับ ก็เลยหยิบยกอันที่มันชัวร์ๆมานะครับผมอ่ะ ก่อนเข้าเนื้อหากันผมขอถามสักนิดนึงนะครับผมว่า พ่อแม่พี่น้องทุกท่านเนี่ยคิดยังไงกับลุงตู่นะครับ ทุกวันเนี้ยที่ช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องเนี่ยเติมเงินเข้าบัตรคนจนไม่ว่าจะโครงการไหนก็ดีนะครับ บัตรคนจนคนแก่ผู้พิการเด็กแรกเกิดชาวนาเศรษฐกิจการกระตุ้นต่างๆนานานะครับ คุณคิดยังไงครับ คิดว่าดีหรือไม่ดีครับ ถ้าคิดว่าดีก็บอกว่าดีแล้วก็ให้กำลังใจนายกเขานะครับผมถ้าไม่ดีก็บอกว่าไม่ดีควรปรับปรุงตรงไหนนะครับ ก็ช่วยเม้นบอกใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับเผื่อคนในรัฐบาลเขาผ่านมาเห็น เขาจะได้หยิบยกตรงเนี้ยเข้าไปที่ประชุมบ้างนะครับ เพราะว่าที่เนี่ยเป็นเสียงของประชาชนส่วนใหญ่นะครับ ที่เข้ามาดูข่าว สามทีวี นะครับผมไม่ว่าจะเป็นคนจนคนแก่ผู้พิการเด็กแรกเกิดชาวนาเศรษฐกิจต่างๆนานานะครับผม อ่ะ มาดูตารางเงินเข้ากันหน่อยนะครับ ว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับ ตารางเงินเข้าวันนี้นะครับผม อืม ผมขอไล่ไล่ตั้งแต่ลำดับที่หนึ่งถึงที่เก้านะครับผมก็สรุปตารางเงินเข้าเดือนตุลาคม สองห้าหกสาม มี ห้า รายการกดเงินสดได้และ สาม รายการที่รูดซื้อสินค้าได้นะครับ รายการที่หนึ่งนะครับผมก็คือผู้สูงอายุนะครับ ผู้สูงอายุเนี่ยจะได้ประจำอยู่แล้วนะครับผมทุกวันที่สิบนะครับ แต่เดือนนี้โชคดีหน่อยเลื่อนมาเป็นวันที่เก้านะครับ เพราะว่าตรงกับวันเสาร์อาทิตย์นะครับ ก็เลยต้องเลื่อนจ่ายก่อนนะครับผมก็คือจะได้ หกร้อยถึง หนึ่งพัน บาทนะครับ ตามเกณฑ์อายุที่กำหนดไว้นะครับผมสามารถกดเป็นเงินสดได้นะครับ เงินในส่วนนี้นะครับผมแต่ยังมีคำถามอยู่นะครับว่าผู้สูงอายุที่ถือบัตรคนจนน่ะที่เคยได้ ห้าสิบ บาทกับ หนึ่งร้อย บาทน่ะตอนนี้ยังมีอยู่ไหม ถ้ามีอยู่ช่วยเม้นบอกผมหน่อยนะครับผม แล้วก็ รายการที่สองนะครับ ผู้พิการนะครับผม แปดร้อย บาทถึง หนึ่งพัน บาทนะครับ สามารถกดเป็นเงินสดได้นะครับ ผู้พิการรอบนี้ก็ได้ไวหน่อยนะครับผมก็คือวันที่เก้าตุลาคมนะครับผมกดมาเป็นเงินสดได้นะครับ อีก สองร้อย บาทเข้าบัตรคนจนนั้นยังไม่รู้เลยว่าเข้าวันที่อะไรนะครับ ผมก็พยายามตามสืบและก็ดูความคืบหน้าให้นะครับ แต่เขาบอกว่าเข้าตุลานะครับ ก็คงไม่เกินวันที่สามสิบตุลานะครับผม ก็ถ้ามันไม่เข้าก็ไปสมทบเดือนหน้านะครับ ก็ว่ากันไปตาม ท้องเรื่องนะครับ แล้วก็รายการที่สามนะครับผมที่มีเงินเข้าก็คืออุดหนุนเด็กแรกเกิดนะครับผมหกร้อยบาทนะครับผมเข้าทุกวันที่สิบนะครับแต่เดือนนี้โชคดีหน่อยนะครับผมเข้าวันที่เก้าตุลาคมนะครับเพราะว่าวันที่สิบมันตรงกับเสาร์อาทิตย์เนาะเขาเลยต้องเลื่อนจ่ายมาเป็นวันที่เก้านะครับก็สามารถกดเป็นเงินสดได้นะครับเงินโอนตรงเข้าบัญชีเลยนะครับผม แล้วก็ได้ทุกวันที่สิบของทุกเดือนนะไอ้ตัวเนี้ยเดือนหน้าถ้ามันตรงกับเสาร์อาทิตย์อีกก็เลื่อนมาอีกนะครับ แล้วก็รายการที่สี่นะครับผมก็คือค่าน้ำประปานะครับผมไม่เกินเกณฑ์หนึ่งร้อยบาทนะครับเข้าทุกวันที่สิบแปดของทุกเดือนนะครับผมสามารถกดเป็นเงินสดได้นะครับไม่เกินคนละหนึ่งร้อยบาทนะครับใครใช้เกินหนึ่งร้อยบาทก็ไม่มีสิทธิ์ได้รับนะครับผมเงินส่วนนี้นะครับให้สำรองจ่ายไปก่อนแล้วจะเข้าทุกวันที่สิบแปดในเดือนหน้านะครับส่วนที่ห้ารายการที่ห้าคือค่าไฟฟ้านะครับผมไม่เกินเกณฑ์สองร้อยสามสิบบาทนะครับเข้าทุกวันที่สิบแปดเหมือนกันนะครับผม กดเป็นเงินสดได้นะครับ ไม่เกินคนละสองร้อยสามสิบบาทนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญนะครับ ใครที่ยังไม่ลงทะเบียนนะครับไปลงทะเบียนได้เลยที่เว็บไซต์นะครับผมทำคลิปไว้ให้แล้วนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญง่ายกว่านั้นก็คือถือบัตรคนจนเดินไปที่การไฟฟ้าเลยนะครับแล้วบอกว่าต้องการลงทะเบียนใช้ไฟฟรีนะครับ ก็สำรองจ่ายก่อนนะครับไม่เกินสองร้อยสามสิบบาทนะครับแล้วเดือนถัดไปเข้าทุกวันที่สิบแปดนะครับตามจริงนะครับใช้สองร้อยก็โยนเข้าให้สองร้อยใช้สามร้อยก็ไม่มีสิทธิ์ได้นะครับผมก็ต้องใช้เกินเกณฑ์สองร้อยสามสิบบาทเท่านั้นนะครับผมแล้วก็รายการที่หกนะครับเงินซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคครั้งที่หนึ่งนะครับผมของเดือนตุลาคมนี้นะครับสองร้อยถึงสามร้อยบาทนะครับเข้าวันที่แปดตุลาคมสองห้าหกสามนี้นะครับผมไม่สามารถกดเป็นเงินสดได้นะครับเงินสดนี้ได้เป็นปกติอยู่แล้วของทุกเดือนนะครับผมสำหรับคนที่ถือบัตรคนจนหรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ เงินซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคละครั้งที่สองนะครับรายการที่เจ็ดนะครับผม ห้าร้อยบาทนะครับเข้าวันที่แปดตุลาคมสองห้าหกสามกดเป็นเงินสดไม่ได้นะครับผมรูดซื้อสินค้านะครับเป็นเงินพิเศษจากทางภาครัฐนะครับเขาช่วยให้สามเดือนนะครับก็คือเดือนตุลาพฤศจิกาธันวานะครับเงินส่วนนี้ห้าร้อยบาทนะครับเข้ามาแล้วต้องรูดซื้อสินค้าให้หมดนะครับเพราะว่าไม่สามารถสมทบไปใช้จ่ายในเดือนหน้าได้ไม่ใช่ว่าพ่อแม่พี่น้องคิดว่าเออเนี่ยห้าร้อยบาทเนี่ยจะเข้าทุกสามเดือนพอสิ้นปีก็คือเดือนธันวาเนี่ยมันจะเป็น หนึ่งพันห้าร้อย เราค่อยไปรูดซื้อของทีเดียว หนึ่งพันห้าร้อย เลยเอาไว้ฉลองปีใหม่แบบนี้ไม่ได้นะครับพอถึงเดือนใหม่เอ่อพอถึงเดือนธันวาปุ๊บมันก็จะเหลือแค่ห้าร้อยบาทนะครับเพราะว่า ไม่สามารถสมทบเป็นเดือนอ่าไปใช้เดือนต่อไปได้นะครับก็คือต้องรูดใช้ให้หมดนะครับต้องบอกไว้เลยนะครับผมแล้วก็วงเงินที่แปดนะครับก็คือวงเงินค่าแก๊สถุงต้มสี่สิบห้าบาทนะครับผมสามเดือนครั้งนึงครับไม่สามารถกดเป็นเงินสดได้นะครับก็รูดซื้อของแล้วก็รายการที่เก้าที่สิบที่อะไรก็ว่ามานะครับรายการที่เก้านะครับผมก็คือรายการอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นรถโดยสารหรือว่าอะไรก็ดีนะครับ บี ที เอส บขสนะครับก็สามารถอ่า อันนี้ผมไม่รู้ว่าจะเรียกว่ารูดหรือว่าสแกนหรือว่าอะไรดีนะครับผมก็เลยไม่ใส่เข้ามาในตารางนี้นะครับผมก็ เอาไว้พิจารณาเองนะครับสำหรับพ่อแม่พี่น้องคนไหนที่ อยู่ในเกณฑ์กลุ่มบัตรคนจนนะครับณตอนนี้ก็ขอให้ใช้ประโยชน์ให้มากที่สุดนะครับอย่าไปตกเป็นเหยื่อนะครับของร้านค้านะครับที่ว่าให้รูดเงินก่อนแล้วหักเปอร์เซ็นต์ทีหลังอะไรเงี้ยไม่เอานะครับผมรัฐบาลเขาต้องการให้ประชาชนนะครับเข้าถึงสิทธิ์มากที่สุดนะครับไม่ใช่ว่าจะไปโดนไอ้คนกลางหลอกกินหัวคิวอีกต่อหนึ่งอันนี้ไม่เอานะสำหรับคนไหนที่จนไม่จริงก็ขอให้ทำใจนะครับถ้าเขาประกาศลงทะเบียนใหม่อาจจะโดนตัดสิทธิ์ออกนะครับแล้วก็เปิดรับสมัครคนที่จนจริงๆเข้ามาใหม่นะครับผมก็ติดตามข่าวดีๆนะครับจากข่าว สามทีวี นะ อ่ะนะครับขออธิบายเพิ่มเติมนะครับผมสำหรับกลุ่มผู้พิการนะครับเบี้ยความพิการเนี่ยแปดร้อยบาทเนี่ยได้กันแล้วนะครับสำหรับคนที่รอเงินสองร้อยบาทเนี่ยก็ แนะนำว่าน่าจะไม่เกินเดือนนี้แหละนะครับถ้าเกินเดือนนี้ก็ไปสมทบเดือนหน้านะครับก็ว่าไปตามท้องเรื่องนะครับสำหรับผู้สูงอายุนะครับผมก็แบ่งตามเกณฑ์นะหกร้อยถึง หนึ่งพัน บาทเนี่ยคนที่ได้หกร้อยบาทก็ต้องมีอายุหกสิบปีถึงหกสิบเก้าปีขึ้นไปนะครับคนที่ได้เจ็ดร้อยบาทเนี่ยจะต้องมีอายุเจ็ดสิบปีถึงเจ็ดสิบเก้าปีขึ้นไปนะครับคนที่ได้แปดร้อยบาทเนี่ยจะต้องมีอายุแปดสิบปีถึงแปดสิบเก้าขึ้นไปนะครับสำหรับผู้สูงอายุที่ได้ หนึ่งพัน บาทเนี่ยจะต้องมีอายุมากกว่าเก้าสิบปีนะครับผมผมก็ขอให้ทุกคนอายุยืนยาวนะครับผมจะได้รับเบี้ย เบี้ยผู้สูงอายุ หนึ่งพัน บาททุกเดือนนะครับผมอ่ะ แล้วก็เรื่องเงินห้าร้อยนะครับ เดือนเนี้ยช้าหน่อยเข้าวันที่แปดตุลาคมที่จริงเขาบอกว่าวันที่สิบห้านะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับ เดือนพฤศจิกาธันวาเข้าทุกวันที่หนึ่งนะครับใครที่เคยได้สองร้อย สามร้อยเคยได้เป็น เจ็ดแปดร้อย นะครับผมแต่มีคำถามทิ้งท้ายฝากมานะครับอันนี้ผมไม่แน่ใจจริงๆครับเพราะว่าผมบ้านผมไม่มีผู้สูงอายุเนาะคือ เงินผู้สูงอายุเนี่ยเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยทุกวันที่สิบห้าเนี่ยของผู้สูงอายุเนี่ยที่ได้รับกันคนละห้าสิบบาทหนึ่งร้อยบาทเนี่ยตามเกณฑ์รายได้เนี่ยยังมีอยู่หรือไม่ครับช่วยตอบผมหน่อยนะครับถ้ามีอยู่ช่วยเม้นว่ามีอยู่นะครับได้รับห้าสิบบาทได้รับหนึ่งร้อยบาทอันนี้ผมไม่รู้จริงๆครับบางรายการบอกว่าตัดไปแล้วบางรายการบอกว่ายังไม่ตัดนะครับอันนี้ผมก็สับสนเนาะเพราะว่าพ่อแม่พี่น้องเข้ามาคอมเมนต์กันบอกบางคนบอกว่าได้บางคนบอกว่าไม่ได้นะครับอันนี้ก็ช่วยเม้นบอกผมหน่อยนะ อ่ะนะครับข่าวฝากประชาสัมพันธ์จาก แฟนคลับข่าว สามทีวี นะเขาบอกว่าขอฝากประชาสัมพันธ์หน่อยครับผมขณะนี้คนที่ถือบัตรผู้พิการหรือบัตรผู้สูงอายุน่ะสามารถขึ้นรถประจำทางบขส.ได้แล้วจ่ายเพียงครึ่งราคาเท่านั้นนะครับถ้ารถบขส.ราคาสามร้อยนะครับก็จ่ายแค่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเองนะครับผมสำหรับผู้ที่ถือบัตรผู้พิการและบัตรผู้สูงอายุนะครับก็เวลาซื้อตั๋วซื้ออะไรก็แสดงบัตรให้เขานะครับแล้วก็ถ้าเขาบอกว่าไม่ลดราคาให้ก็เปิดคลิปนี้ให้เขาดูเลยนะครับผมแล้วเขาจะเข้าใจเองว่าอ่าทำไมไม่ลดราคาเพราะว่าเขารัฐบาลหรือว่าเกณฑ์อะไรเขาช่วยผู้พิการผู้สูงอายุนะครับที่มีบัตรนะครับซื้อของเออขออภัยครับซื้อตั๋วรถในราคาครึ่งราคานะครับก็ฝากประชาสัมพันธ์ไว้นะครับ แล้วก็วันนี้มีธรรมะดีๆมาฝากอีกเช่นเคยนะครับผมก็อยากจะฝากธรรมะอันเนี้ยเอาไว้ในใจของพ่อแม่พี่น้องนะไก่ชนตัวเนี้ยราคาเป็นแสนเป็นล้านนะครับตอนที่ตีชนะตอนที่เก่งเนี่ยโอ้โหเจ้าของเนี่ยป้อนข้าวป้อนน้ำอย่างดีนะครับผมเลี้ยงดูอย่างกับลูกนะครับนอนก็ต้องกางมุ้งให้นะครับอาบน้ำเช้าเย็นนะครับผมแต่พอวันหนึ่งตีแพ้นะครับก็ถูกทิ้งขว้างนะครับก็ปล่อยให้อดตายอดน้ำตายตากแดดตายนะครับเหมือนไร้ค่านะครับอันเนี้ยผมฝากให้คิดในใจว่าตอนเนี้ย คนที่ช่วยเหลือเราเนี่ย เขาให้ประโยชน์เราแต่ถ้าวันหนึ่งถ้าเขา อ่าสะดุดเขาไม่ให้ประโยชน์แก่เราแล้วเราจะทำแบบนี้กับเขาไหมถ้าคุณทำแบบนี้กับเขาถือว่าจิตใจของคุณน่ะเห็นแก่ตัวนะครับ ต่ำมากนะครับก็ขอให้อย่าหาทำแบบนี้นะครับฝากไว้ในใจฝากไว้ให้คิดนะครับผม แล้วก็ที่สำคัญนะครับขอเตือนภัยสังคมสักนิดนึงนะครับผมอย่าไปโง่เล่นนะครับผมเว็บพนันนะครับตอนนี้ลุงพลดังเป็นกระแสก็โดนตัดต่อมาโปรโมทเว็บนะครับอย่าไปหลงเชื่อนะครับการพนันเป็นสิ่งไม่ดีนะครับผมเลิกได้เลิกนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับธนาคาร ระวังนะครับผม มิจฉาชีพปลอมธนาคารนะครับปลอมเป็นไลน์นะครับมาลวงขอข้อมูลอย่าไปให้ข้อมูลนะครับไม่ว่าจะเป็นเลขหน้าบัตรหลังบัตรที่อยู่รหัส เอ ที เอ็ม อย่าไปให้นะครับ แล้วก็ขอเตือนภัยนะครับอีกรูปแบบหนึ่งก็คือ จ้างคนดู YouTube นะครับห้าคลิปได้หนึ่งร้อยบาทสิบคลิปได้สามร้อยบาทนะครับอันเนี้ยอย่าไปหลงเชื่อนะครับไม่เข้าไปปุ๊บไม่หวยบอลบาคาร่าเกมแคนดี้นะครับหลอกให้เราโอนเงินโอนเงินไปก่อนสามร้อยเดี๋ยวเล่นเกมชนะจะได้ ห้าพัน บาทดู YouTube ไปด้วยเล่นเกมไปด้วยอะไรประมาณเนี้ยอย่าไปหลงเชื่อนะแล้วก็ที่สำคัญนะครับภัยเงินกู้นะครับปล่อยเงินกู้ หนึ่งหมื่น บาทผ่อนห้าร้อยบาทนะครับ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบ เดือนนะครับขอค่ามัดจำก่อนสามร้อยบาทแล้วจะโอนเงินให้ภายในสามสิบนาทีไอ้บ้าครับ ถ้ามันคนจริงอ่ะต้องให้มันหักแล้วมันโอนส่วนที่เหลือมานะครับเตือนภัยเงินกู้ออนไลน์นะครับโอนก่อนเท่ากับโกงอย่าหลงเชื่อนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับอยากกู้เงินกู้ทองติดต่อธนาคารออมสินเลยนะครับผม ธนาคารออมสินกรุงไทยธกส ที่สำคัญนะครับผมได้ทำคลิปไว้แล้วนะครับสอนกู้เงินยังไงกู้เงินออมสินยังไงให้ผ่านนะครับศึกษาห้านาทีแล้วไปกู้เงิน ห้าหมื่น กันเงิน ห้าหมื่น รอบนั้นน่ะอาจจะเป็นโควิดรอบสองนะครับแต่ปัจจุบันนี้ที่ดูคลิปอยู่เนี่ยอาจจะมีสินเชื่อใหม่ๆเข้ามาแล้วก็ลองเข้าไปศึกษาดูได้เลยนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญนะครับใครมีข้อสงสัยหรือคำถามนะครับสามารถเม้นใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวเราจะหยิบยกคำถามของท่านมาอ่านออกอากาศในคลิปหน้านะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่องข่าว สาม ที วี เอาไว้เลยนะครับเพราะว่าข่าว สาม ที วี จะนำเสนอแต่สิ่งดีๆและก็ข่าวช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับทุกท่านนะครับให้เข้าถึงสิทธิ์เข้าถึงข่าวนะครับเข้าถึงเนื้อหาก่อนใครนะครับผม อ่าสำหรับ คนที่ยังไม่ไปลงทะเบียนคนละครึ่งนะครับ ตอนนี้ยังเหลืออีก สี่ ล้านกว่าสิทธิ์นะครับ เพราะว่ายังไม่มีใครลงนะครับ สงสัยคนที่ลงทะเบียนเนี่ยไปชุมนุมกันเยอะนะครับ สิทธิ์ก็เลยเหลือเยอะนะครับ ก็ขอให้ไปลงทะเบียนกันนะครับอ่าสำหรับผู้ที่ถือบัตรคนจนไม่สามารถลงได้แล้วนะครับ ก็ใครที่ไม่ได้ถือบัตรคนจนก็สามารถไปลงได้เลยนะครับผมสำหรับนี้ข่าวสามทีวีต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ ทันข่าวทันเหตุการณ์กดติดตามทั้ง Facebook และ YouTube ข่าว สามทีวี เอาไว้เลย อย่าลืมกดเพิ่มเพื่อนในไลน์เพื่อพูดคุยกับข่าว สามทีวี ไม่ว่าจะเป็นข่าวสารสวัสดิการแห่งรัฐ เงินอุดหนุนเด็ก ผู้พิการ เงินเกษตรกร หรือมาตรการต่างๆที่รัฐบาลอัปเดตและช่วยเหลือประชาชน หรือติดต่อโฆษณากับข่าว สามทีวี ได้แล้วที่ ไลน์ แอดสามารถสแกน คิว อาร์ Code ข้างหน้าคลิปนี้ได้เลย หรือจะกดที่ลิงก์ข่าว สามทีวี หรือจะค้นหาเพื่อนแล้วพิมพ์คำว่า แอท เจ็ดแปดสอง อี เอฟ แอล ยู แอล แล้วเพิ่มเพื่อนกับข่าว สามทีวี ได้เลยนะครับ